นิดนึง
เตรียมมา คุณจีซูเป็นล่ามนะฮะขอแนะนำแต่ละท่านก่อนให้แนะนำตัวเองไหม เริ่มจากนั่นเลยนะฮะ โยวะ
네, 인사 부탁드립니다.
아, 옴용화 런랑레는 기타캅.
อ๋อว่าไทยด้วยอ่ะ
พูดอะไรฮะตะกี้
ผมที่ยังมาเนี่ย
พี่ว่า
Again please
다시 한번. 네.
홈 용화 런랑 레랭 기타캅.
เล่นกีตาร์ร้องนำเล่นกีตาร์ครับร้องนำมาเล่นกีตาร์ภาษาไทย
สวัสดีครับ
ทำไมมันดูน่ารักไปหมดเลยนะ
너무 귀여우시네요.
저요? 네. 지우려고 한 건 아닌데.
ไม่ได้ตั้งใจที่จะน่ารักค่ะ
<laughs>
โอ
โอ้
้มันน่ารักโดย
그냥
น่ารักน่ารักจริง
กำเนิด น่ารักนะฮะ
너무 귀여우시 네요.
ค่ะ
남
แล้วดูทำหน้าเขินๆดูสิฮะท่านผู้ชมฮะกล้องช่วยจับซูมคือจับซูมใบหน้าของแต่ละคน
ขอบคุณครับ 어
ตอนแรกยังว่า
คนต่อมาทางด้านโน้นนะเชิญนะ
네, 다 민혁 씨 인사 부탁드립니다.
ครับ ผมยอกติ๊กกครับ
เอ๊มีเนียไปต่อ
หน้าเด็กมาก
너무 어려 보이 는데
เรียนมัธยมเหรอ
혹시 고등학생?
아, 아니요, 저, 네, 스물세 살입니다.
ไม่ใช่ค่ะอายุยี่สิบสามแล้วค่ะ
โอ้โหหน้าเด็กมาก
ค่ะแต่เด็กสุดในวงใช่ไหมคะ
제일 어리시죠, 그쵸?
네, 정신이하고 밥도 많이 해요.
ค่ะสุดๆค่ะ
เอาละ เด็กสุดใช่ไหมฮะ
ค่ะขอบคุณจองจิน
อ้าวถัดมาฮะ
ค่ะ
네, 다음 분.
สวัสดีครับ ผม종현ครับ 런랑레기타ครับ 아 런랑레 기타ครับ
เอ่อ ฟังมาเล่นกีตาร์
อีกครั้ง again
아
네, 다시 한번.
ผม종현ครับ 런랑레 기타ครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขามีหน้าที่ร้องไล่แล้วก็เล่นกีตาร์
ร้องนำเล่นกีตาร์ค่ะ
ร้องนำใช่ไหม
ร้องนำค่ะ
โอเคและสุดท้ายฮะ
네, 다, 인사.
สวัสดีครับ ผม정신 베이스ครับ
อ๋อเล่นเบสค่ะ
นี่เป็นวงเกาหลีที่เล่นดนตรี และมีแฟนในเมืองไทยมากมายผมในนามของบอยประเทศไทยนะฮะ ขอกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการ แฟนๆที่เมืองไทยยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ประเทศไทยแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการอยู่ในเมืองไทย
아, 그리고 제가 환영하신다고
อืม
아, 아,
고 계시고 그 팬 콘서트 잘 되시는 위해서 환영 하신다고.
아 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คอนเสิร์ตคราวนี้จะมีทีเด็ดอะไรมาโชว์อ่ะให้คนสักใครสักบางคนตอบก็ได้
이번 콘서트 하시는데 뭐 특별한 거 있으세요?
어, 일단 저희가 밴드이기 때문에 일단 라이브로 모든 곡을 연주한다는 게 가장 큰 저희의 장점인 것 같고, 그리고 또, 어, 일 년 만에 또 오랜만에 태국에서 공연하게 돼서, 하게 돼서 굉장히, 어, 재밌게 해야 될 것 같은 부담감도 있지만 팬분들 늘 즐겨주셔서 기대하고 있습니다.
ก็คือเขาทีเด็ดของเขาก็คือเขาจะร้องเพลงไลฟ์นะคะในคอนเสิร์ตครั้งนี้เขาเป็นบอยแบนด์กรุ๊ปค่ะแล้วก็เขามาประเทศไทยแบบเพิ่งมาเออมาเป็นปีแรก
อ๋อ
คือไม่ได้มาไม่ได้มาเป็นปีหนึ่งเลยอะค่ะ
อ๋อไม่ได้มาปีหนึ่งเลย่
ใช ค่ะก็เลยเขาอยากจะทำให้สนุกสนานในคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็จะไปร้องสดไปร้องไลฟ์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อคอนเสิร์ตที่พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
내일 시작하셨어요.
네.
พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพร้อมเต็มที่ไหมฮะฟิตซ้อมร่างกาย
네, 뭐 열심히 해주세요.
아, 당연히, 당연히
준비되셨죠? 네, 콘서트 하시는 거.
벌써 준비가 다 돼 있습니다.
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมเหรอ
พร้อมตั้งนานแล้วค่ะ
จริงหรือเปล่า
진짜, 진짜세요.
เออ
네.
ค่ะจริงค่ะ
ไหน พิสูจน์ให้เห็นทำท่าเบ่งกล้ามไปดูหน่อยสิ
보여주세요, 이렇게.
ไอ้เขาเข้าใจ
ทำท่าเบ่งกล้ามว่าพร้อม
อ๋อ
นี่ฮะ Cnblue พร้อมแล้วท่านผู้ชมฮะ ดูสิฮะน่ารักไหม
โอ้น่ารักมากเพิ่งมาถึงเมื่อคืนเองนะคะแต่ตอนเช้าก็มารายการเรายังดูสดใสอยู่เลย
ใช่ อยากจะเข้าไปดูแลเขาใกล้ๆใช่ไหม
ไม่เป็นไรคือจะบอกว่าปีที่แล้วเขามาเมืองไทย แต่ปีนี้หล่อขึ้น
อ่ะ หล่อขึ้น
หล่อขึ้นกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็มาเล่น
อ่ะกรุณาบอกอันนี้เป็นดาราระดับซุปเปอร์ซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยบอกว่าปีแล้วเข้ามาแต่ว่ามันไม่หล่อเท่านี้
เว้ยเขาหล่อขึ้นค่ะเขาหล่อขึ้น
คราวนี้เขาหล่อขึ้น เขาหล่อขึ้น
아, 이게 슈퍼스타, 태국에서 유명한 슈퍼스타 배우고,
นางเอก
어,
네. 그래서 작년보다 더 멋있어지셨다고.
아,
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผู้หญิงไทยอย่างนี้สวยไหมฮะ
อุ้ย
예쁘시냐고 물어보시는
เออ
야, 아름다우십 니다.
어, สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
ไม่ต้องเอาใจกันฮะพูดกันตรง
솔직히 얘기하시라고.
솔직하게 아름다우십니다.
ก็ว่าสวยจริงๆค่ะ
ๆโอ้ย
ใช่ค่ะจริงๆค่ะ
อ๋อคัมซามิดะ
โอ
อ๋
아, 감 사합 니다.
้
อ
นี่หน้าตาแต่ละคนไม่มีอาการง่วงเลยนะฮะเมื่อคืนเพิ่งกลับเพิ่งมาถึงเมืองไทยไม่เชื่อดูภาพดูนะฮะบรรดาที่เมืองไทยจมเลยนะฮะมีภาพไหมเมื่อวานที่มาลงเครื่องที่สุวรรณภูมิ
อืม
อืม
นะเมื่อคืน
ที่ช่องเราค่ะ
ไม่มีภาพแต่นี่ที่นี่ฮะผมมาถึงที่นี่ตอนตี
คนเยอะมาก
아,
สี่
새벽 네 시에 도착하셨다고.
야,
นี่ที่นี่ฮะ
와,
ข้างล่าง
지금 밑에
เด้อ
오,
หมวยบอกว่ามาตั้งแต่เมื่อคืนมาตั้งแต่ตีสอง
저분은 새벽 두 시에
โอ้
어,
นี่ฮะ
오,
벌써 바깥에
นี่นางพิมพ์ไปเลยจึ้งๆนะคะ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนเยอะมากในเมืองไทย
해외 팬들이 엄청 많으시다고.
어,
อืม
어, 어, 우리다. <laughs>
ว่าเขารู้สึกยังไงกับแฟนคลับคนไทยบ้างคะเพราะว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับแฟนคลับคนไทยบ้าง
해외 팬들에 대해서 어떻게 느끼시는지, 해외 팬분들한테 어떻게 느끼시는지.
아, 일단 너무 감사드리고요. 또 저희가 일 년 만에 또 콘서트 하는데도 이렇게 많이 찾아와 주실 거라고 또 다들 티켓도 아, 사주시고 또 공항에 어제 정말 많은 분들이 와주셔가지고 또 감동을 받았습니다.
เขาขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ปลื้มมากเห็นเมื่อวานแฟนคลับมาเยอะมากเลยค่ะที่สนามบินแต่เขาดีใจมากที่แบบเขาไม่ได้มาเป็นปีหนึ่งแล้วพอเปิดคอนเสิร์ตปุ๊บแฟนๆก็คือมาซื้อ
อืม อืม อืม
ticket ซื้อตั๋วเพื่อที่จะดูคอนเสิร์ตอะค่ะเขาตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะ
อืม แฟนในเมืองไทยน่ารักนะ
팬분들, 팬분들 귀여우시죠?
아,
아,
너무 귀 엽습니다.
열, 열정이 너무
เออน่ารักมาก
따뜻한 것 같아요.
อืมเขาว่าไงนะ
น่ารักมากเขาบอกน่ารักมากอะ
นะฮะได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วตกใจไหมฮะ
ค่ะ 이렇게 소리 지르시면은 혹시 놀라시고 그러세요?
아니요, 더 기분이 좋아요.
เขาบอกรู้สึกดีมากกว่าเดิม
รู้สึกดีเหรอ
ใช่
จัดมาสักทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
พูดไม่ถูก
มีแค่ส่วนเดียว
โทษนะ มีใครจะมาฆาตกรรมอะไรกันในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม
เออนี่คือขึ้นมาแค่ส่วนเดียวค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะทั้งสี่ท่านจอยถามต่อ
ใช่แล้วค่ะก็คือปกติเป็นธรรมเนียมของเขาเลยนะคะ ไปแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีของทาน handmade ที่ทั้งสี่หนุ่มทำมือค่ะ แล้วก็จะไปประมูลให้กับมูลนิธิสำหรับมาเมืองไทยเตรียมอะไรมาคะให้กับ
มีหรือเปล่า
보통 이렇게 외국 가시면 뭐 핸드메이드 작품 만들으셔가지고 이렇게 팬클럽 이렇게 주시고 그러시는데 태국에서는 뭐 특별한 거 뭐 만드시는 거예요?
แฟน
아, 사실 저희가 지금 어,
ๆนี่มีด้วย
มีค่ะมีค่ะ
태국 팬분들을 위해서 저희가 선물을 만들고 있습니 다.
โอ้โห
กำลังทำกำไลอะค่ะเพื่อแฟนคลับตอนนี้ค่ะ
เหรอฮะ
ทำเองด้วยนะ
ค่ะ ทำเองค่ะทำเอง
태국 분들이 또 팔찌를 많이 하시잖아요, 주로. 그래서 저희가 이 코끼리 펜던트랑 또 저희 이름을 담아서
네.
이렇게 Cnblue 팔찌를
음,
만들고 있습
อืม
ปกติคนไทยเขาบอกว่าชอบทำชอบใส่ข้อมือกำไลใช่ไหมคะ
니다.
ใช่
เขาก็เลยช่วยจะเขาก็เลยใส่ชื่อ Cnboom Cnblue
แล้วก็มีช้าง
ก็ใส่ช้างด้วยค่ะ
เป็น